สวัสดีครับ ภาพบรรยากาศ ทะเลช่วงเช้าๆนะฮะ ช่วงนี้น้ำทะเลนิ่งเสียงคลื่นเบาๆ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คืออ่าวทุ่งมะขามนะครับ นี่ก็ ทะเลกำลังเงียบเลยวันนี้ ไม่มีคลื่นน้ำทะเลเรียบนะครับบรรยากาศกำลังดีช่วงเช้านะครับ ก็ ออกมาเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆ ให้ได้คิดถึงทะเลกันนะครับเสียงคลื่นเบาๆ วันนี้ก็ยังเป็นช่วงเช้าตอนนี้น้ำทะเลกำลังลงครับ ส่วนตอนกลางคืนนี้น่าจะอยู่แถวๆ